โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกมรวมกับคุยหลังเล่นเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Wavetale เราจะมาคุยกันว่าเกมนี้ที่เราเล่นจบไปในเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งถึง ห้า ชั่วโมง มันเป็นยังไงบ้าง เป็นเกมที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองเล่นกันดูนะ เพราะว่าหนึ่งคือมันใช้เวลาไม่เยอะ มันไม่ได้ยาก และมันมีจุดเด่นที่ชัดเจน ส่วนจุดด้อยของมันไม่ค่อยไม่ค่อยมี คือจุดด้อยของมันไม่ได้ด้อยจนเกินไป จนเรารู้สึกว่ามันแย่ เราก็เลยเอ้ย อันนี้เป็นเกมที่ถูกสร้างมาอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้เล่นกันดู Wavetale นั้นเป็นเกมแอคชั่นที่เน้นการเคลื่อนไหว ถ้าพูดจริงๆมีแรงบันดาลใจมาอย่างหนักมาก ที่จะเป็นลูกหลานของเกม Sonic ใช่ มีความคล้ายเกม Sonic มาก เพราะว่าเน้นความเคลื่อนไหวแล้วก็เราจะรู้สึกดีเมื่อการเคลื่อนไหวของเรานั้นแบบไหลลื่นอะไรพวกนี้ เพราะงั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีแล้วสิ่งที่เขาตั้งใจทำออกมา มันมันไหลลื่นไปตามนั้นจริงๆเลย เพราะงั้นแบบเออ อันเนี้ยเป็นเกมที่แบบเน้นความไหลลื่นและไหลลื่นได้ตามนั้นจริงๆ เราจะมี feeling ประมาณนี้กับแบบพวก Need for Speed Underground เกมแข่งรถที่แบบสนุก หรือว่า Horizon เนี่ยก็ Horizon ภาคเฉพาะภาค Zero Dawn นะก็มีความไหลลื่นที่ไม่ค่อยสูญเสียความไหลลื่นไป Wavetale เป็นอีกหนึ่งเกมในนั้น ซึ่ง Wavetale ไม่ใช่เกมฟอร์มใหญ่ เป็นเกมฟอร์มเล็กสไตล์แบบทำให้มันเล็กๆลงมา เราจะเรียกเกมแนวนี้ว่าเกมแบบ Double A คือ Double A คือการพยายามจะเป็น Triple A ในงบไม่เยอะ พยายามทำเกมที่ดีออกมา โดยไม่ถึงขนาดที่มันจะเป็นเกมอินดี้ แต่ไม่ใช่แบบเกมฟอร์มยักษ์ทุนหนาเหมือน Triple A Wavetale เป็นเกมสไตล์นั้นที่แบบเออดีมากเลย ถึงแม้มันจะแบบเกือบๆจะเป็นเกมอินดี้แล้วก็เถอะ แต่ว่ามันยังมีความแบบคุณภาพในการทำอยู่ มันไม่ถึงขนาดแบบ pixel art หรือคนสร้างคนเดียวอะไรประมาณนี้ มันยังเป็นทีม มันยังเป็นบริษัทอยู่เนาะ แต่มันมี element ของความเป็นเกม Triple A ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือเสียงพากย์มันไม่ค่อยครบ ตรงไหนที่มันเป็น cutscene หลักจริงๆ ถึงจะมีเสียงพากย์ ส่วนตรงไหนเป็น เอ็น พี ซี คุยกัน คือไม่มีเสียงพากย์เลย ก็คือแบบ <laughs> สงสัยตัดงบตรงนี้ออก รวมถึงมันมีสัญลักษณ์บางอย่างของความเป็นเกมอินดี้ที่ไม่ใช่ Triple A อย่างชัดเจนเลยก็คือ accessibility มันไม่ค่อยดี accessibility เช่น การปรับ resolution ของเกมนี้ หรือว่าการปรับเสียงของเกมนี้ มันบันเทิงมากจนเราต้องเอาไปตัดเป็นคลิป short ส่วน resolution ของเกมนี้นั้นปรับไม่ได้ อยู่ที่ขนาดหน้าจอและ resolution เดิมของจอเราเท่านั้น ก็เลยแบบเออ ปกติเกม Triple A จะไม่ค่อยพลาดอะไรเรื่องนี้ แต่ว่าเกมนี้มันพลาดไง เพราะฉะนั้นมันจะมีความน่าหงุดหงิดนิดนึง ถ้าเราอยากจะปรับไปในทางที่ต้องการ เช่น เล่น Windows Mode ไม่ได้ อะไรพวกนี้ และเล่น Full Screen แท้ๆ ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็น borderless window แบบเต็มหน้าจอเท่านั้น ก็เป็นอย่างนั้นไป เราซื้อเกมนี้มาตอนที่มันลดราคาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เดิมทีมันน่าจะราคาประมาณ เดี๋ยวเราลองเปิดหาดูก่อนนะ Wavetale เดิมทีเป็นเกมราคา ห้า ร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราซื้อมาตอนลดราคาเหลือประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบห้า บาทหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยแหละ ก็เลยแบบเออ ก็น่ามาแนะนำแต่ว่าถ้ารอลดได้ก็รอลด แต่ว่าเราว่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทก็อาจอาจจะแพงไปสักสักหน่อย แต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบไม่ไม่คุ้มราคาอะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นแบบเกมที่ซื้อได้ ก็เกมก็เป็นเกม Double A ราคาก็เป็นราคา Double A สำหรับใครที่แบบทนไม่ไหวกับเกมยุคนี้ ซึ่งเราทนไม่ค่อยไหวนะสำหรับเกมแบบ Triple A ราคา สองพัน น่ะ เกมสไตล์ที่เป็น Double A เนี่ยลงมาเป็นเกมอีกเกรดหนึ่งอ่ะก็ก็เป็นเกมที่ดีน่าเล่นนะ อย่างเกม Wavetale เนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เราก็สามารถแนะนำได้อย่างเต็มปากนะ ถึงแม้คนที่ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยอย่างฉันจะแนะนำว่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่เมื่อก่อนซื้อ Assassin's Creed สาม ได้เลยนะ อะไรประมาณนี้ แต่ก็ณตอนนี้ที่ราคาเกมมันเป็นแบบนี้ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราเล่นได้เนาะอ่ะคราวนี้เราคุยกันโดยภาพรวมแล้วว่านี่เป็นเกมแนวสไตล์โซนิกแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่แบบโซนิกจ๋าๆ คือจริงๆโซนิกก็มีเนื้อเรื่องแหละ แต่ว่า Wavetale เนี่ยฉันว่าเนื้อเรื่องมันมีความหนักแน่นกว่า เพราะว่าเขาตั้งเขามีความตั้งใจที่เขาอยากจะบอกอะไรบางอย่างในระดับหนึ่งนะ วิธีการพูดของเรามันจะเหมือนในว่า Wavetale มีความ Game for Impact ทำให้เราแบบรักธรรมชาติทำให้เราใส่ใจเรื่องหลายๆเรื่อง รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคน เพราะงั้นมาคุยกันเรื่องเนื้อเรื่อง เอาแบบที่ไม่ค่อย spoil เท่าไหร่ละกัน เพราะว่าเกมนี้ Element spoil ค่อนข้างหนัก แล้วเรารู้สึกเหมือนว่าถ้า สี่ห้า ชั่วโมงก็ไปเล่นหรือว่าดูเราเล่นน่าจะง่ายกว่าละมั้ง มาเนื้อเรื่องของเกมนี้คือเราจะเล่นเป็นตัวเอกหัวฟ้าชื่อซิกริตซิกริตนั้นอาศัยอยู่กับยายสองคนเป็นหลานกับยาย แม่กับพ่อเขาเสียชีวิตไปด้วยเหตุการณ์บางอย่างซึ่งเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะซิกริตกับยายเนี่ยก็จะพยายามกำจัดเมือกดำคือซิกริตกับยายเนี่ยอยู่ในเมืองสแตนวิลที่มีเมือกดำมาในมาในช่วงหนึ่งแล้ว ซึ่งการเริ่มต้นของเกมนี้เนี่ยก็คือซิกริตกับยายเจอสถานการณ์ที่คับขันและจะเข้าไปพัวพันอยู่ในการกำจัดเมือกดำนี้ให้ได้ และหลังจากนั้นเราจะค่อยๆเรียนรู้ทั้งอดีตที่ผ่านมาว่าทำไมเมือกดำนี้ถึงมารวมถึงการกำจัดเมือกดำนี้ไปจนกระทั่งจบเกมก็คือกำจัดได้นั่นแหละเนาะมันจะมีเรื่องราวที่ถ้าเล่ามันก็ spoil แต่ว่าเรียกว่ามันเกี่ยวข้องกับแม่กับคนอื่น หรือว่ากับไทม์ไลน์ที่การเล่าเรื่องในอดีตของเมืองนี้เนี่ยจะจะถือว่าเป็นใจความหลัก point หลัก ในจังหวะที่เราได้รู้เราค่อนข้างแบบรู้สึกดีนะ และปกติเนี่ยคนในเมืองนี้จะไม่สามารถว่ายน้ำได้ เพราะว่าแบบมันมีสิ่งที่อยู่ในน้ำหรือว่าเมือกมันทำให้น้ำสีอะไรประมาณนี้แล้วก็ซิกริตจะได้พลังในการว่ายน้ำมา ซึ่งนั่นแหละทำให้เราเป็นตัวเอกอะเนาะและมันมีเหตุผลบางอย่างที่แบบเออ make sense กับเนื้อเรื่องด้วยค่อนข้างดีเลยแหละสำหรับเราโดยรวมเราขอพูดว่าเกมนี้มีเนื้อเรื่องที่เสียดสีสังคม มีการใส่ ดี ไอ woke แต่ว่าไม่ถึงกับยัดเยียดขนาดนั้น โดยรวมเรายังว่ามันเป็นเกมที่ใจความค่อนข้างดีอยู่นะนั่นเป็นเนื้อเรื่องที่แบบพอจะเล่าได้ คือถ้าหากว่ามันเป็นเกมสักแบบ ยี่สิบ สามสิบ หรือ แปดสิบ ชั่วโมงที่เราเล่นมากันเป็นปกติอะเราก็อยากจะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังแต่ว่าอันนี้มันแค่ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วว่าเราว่าน่าจะเล่นกันเองได้ เนาะแบบเป็นเกมที่เราอยากแนะนำนะ เพราะว่ามัน smooth ดีมัน smooth ดี ต่อมาเรื่อง gameplay ของมัน gameplay เนี่ยใส่ใจความคล่องตัวอย่างมาก อย่างที่เราบอกว่าแบบมันมีความฟินในทุก element ถ้าทุกคนดูไลฟ์แรกหรือไลฟ์สองอ่ะจะรู้สึกว่าแบบเราชมเกมนี้ตลอดเพราะว่าเราไม่ได้ความรู้สึกแบบนี้มานานแล้วในแต่ละเกมอะนะที่แบบมันจะดีหรือมันจะไม่ดี คือมันจะมีแบบจุดให้เอ๊ะ จุดให้หงุดหงิดอยู่เสมอเลย ว่ามันดีมันไม่มันดีอย่างนั้น แต่มันจะมีข้อเสียอย่างนี้ มันดีอย่างนั้น แต่มันก็จะมีข้อเสียบางอย่างตลอดเวลา ซึ่งไอ้เกมเนี้ยถ้าเอาแค่ความคล่องตัวในการวิ่งกระโดด มันมีทุกท่าที่เราต้องการ มันมีมันมีทุก action ให้เราได้ใช้และมันทำออกมาได้อย่างดี ความคล่องตัวของเกมนี้ไม่มีที่ติเลย ในการเคลื่อนที่แบบ smooth มาก ถ้าถ้าอย่างโซนิกเนี่ยเราก็ก็เล่นไม่ค่อยไหวนะ เพราะว่ามันเร็วไป แต่อันเนี้ย speed มันมันโอเคด้วย แต่ก็เนาะอันนี้เป็น preference ของเราของเราโดยเฉพาะนะ เพราะฉะนั้นอาจจะก็ต้องไปดู gameplay ประกอบอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งก็ก็อยู่ใน channel ของเราเหมือนกันนะสิ่งที่เราอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งพอมันคล่องตัวมันง่ายเนี่ย มันก็จะมีบางอย่างที่ง่ายเกินไป เช่น การต่อสู้กับ monster การต่อสู้กับ boss fight เนี่ย กลายเป็น element รองที่เขาแบบใส่แบบค่อนข้างจะแบบขอไปทีนิดนึง boss fight ที่มีแค่อันเดียวในเกมนี้คือง่ายมาก ค่อนข้าง chill มากแบบไปดูได้เลยแบบโอ้ธรรมดาสุดๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ง่าย มันมี challenge ที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อย่างหนึ่ง แล้วยากจัดก็คือ challenge แบบการเดินทางจาก A ไป B แบบ time attack เราจะเรียกมันว่าเหมือนแข่งรถอะไรประมาณนี้แต่แข่งกับเวลานะ ยากมาก ยากมาก มันต้องใช้ความ smooth แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเราจะต้องเล่นแบบ perfect run หรือไม่ก็เกือบๆเท่านั้นอ่ะ มันถึงจะผ่านได้ ซึ่งแบบโอเคมันมีบางอันที่เราข้ามไปเลย เพราะว่าบางอันมันแบบมันต้องหลายรอบมากจนเริ่มหงุดหงิดแล้ว ก็เลยแบบเออ งั้นก็ช่างมันก็แล้วกันเนาะ นั่นก็เป็น gameplay ของมันคือด้วยความที่มันเป็นเกมที่ดีในระดับหนึ่งอ่ะ มันให้อุปกรณ์ของเรามาครบ และมันให้ challenge ที่ยาก ซึ่งมันทำให้เราแบบเอออยากจะเอาชนะมันอยู่บ้างอะนะ เออ feeling ดี feeling ดี นั่นก็คือ gameplay ที่แบบโอ้เป็นส่วนที่น่าชมมากแบบเขาตั้งใจเขาเน้นเรื่องนี้มาอย่างมากก็เลยแบบดีมากเลย ต่อมาเป็นจุดที่เด่นเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกประทับใจมากขนาดนั้น แต่เราก็รู้สึกว่ามันมันโดดเด่นนะ ก็คือ art เกมนี้ไม่ใช่เกมที่แบบภาพสวย แต่เป็นเกมที่สวย คือ art มันเด่นชัดได้ใจความ และการที่เราทำเป็นเกม art style เนี้ยการ์ตูนการ์ตูนแบบเนี้ยมันไม่กินเครื่องด้วย มันสามารถ run ได้อย่าง smooth มากการ์ดจอของเรากินแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แบบดีมากดีมากเหมือนเนว่าเลยเนว่าก็ไม่มีปัญหาเรื่อง performance เลย แต่ว่าก็แลกมาด้วยแบบ accessibility ที่ห่วยแตกนะบางทีเราก็คิดเหมือนกันนะว่าการที่เกมเกมหนึ่งอ่ะมันปรับได้หลายแบบเนี่ยมันทำให้กินสเปคมากขึ้นเพราะมันทำเผื่อรูปแบบอื่นที่เราไม่ได้ใช้หรือเปล่า นั่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะอ่า โดยรวมๆ art เนี่ยหน้าหน้าแค่ซื้อมาเสพงาน art นู่นนี่นั่นก็ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ ถือว่าแบบเป็นเกมที่ภาพสวย ภาพสวยในแบบที่เขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นนะนะอ่ะโดยรวมๆก็คือข้อดีของมันเนี่ยมันสนุกเมื่อมัน smooth และมัน run ไปได้เรื่อยๆจนจบเกมอย่างแบบเป็นเนื้อเดียวกันเลยมันสนุกมาก และนี่คือข้อดีที่ใหญ่มากเนาะเกมถ้ามันสนุกเรื่องอื่นเราถือว่าเป็นเรื่องที่รองลงมาได้ แต่ถ้าหากว่าเกมมันไม่สนุกโอ้ยมันจะเนื้อเรื่องดีมันจะอะไรมันจะฝืน แต่นั่นแหละความสนุกเนี่ยเป็นเรื่องที่เอาไว้มองข้าม element อื่นในในเกมเกมหนึ่งได้เยอะมาก ความสนุกและความ smooth เนี่ยเป็นข้อดีใหญ่ๆของเกมนี้เลย และเป็นข้อดีที่แบบเอาไปถัวกับข้อเสียอื่นๆได้หมดอ่ะเพราะอย่างเช่นข้อเสียของมันอะไร accessibility แย่ ปรับเสียงปรับภาพแบบตลกประหลาดมาก ก็ไม่เป็นไรเพราะเกมมันสนุก เนื้อเรื่องมันตรงเกินไปทั้งๆที่มันมี potential ในการทำอย่างอื่นได้เยอะ แต่ใจความของมันก็โอเค และ gameplay มันสนุกเนี่ยมันเอาไปปิดท้ายประโยคอื่นๆได้หมดเลย เสียงพากย์ไม่ครบไม่ค่อยดีหรือเปล่า ไม่เป็นไร gameplay มันสนุก <laughs> มันเอาไปถัวได้หมดเลย แต่ว่าข้อเสียเราเนี้ยก็เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เพราะว่าถ้าหากว่าเรามันเป็นข้อเสียที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องสังเกตอะถ้าหากว่าแบบเราจำเป็นต้องสังเกตเราก็จะบอกเองว่าจุดเนี้ยเป็นแบบเราแบบ nitpicking แบบเราจุกจิกกับมัน แต่เนี้ยไม่ใช่เสียงพากย์มันขาดจนชัดเจนว่ามันขาด เพราะว่าในตัว cutscene มันน้อยแต่คำพูดอื่นอะมันเยอะและมันเป็นคำพูดที่ไม่มีเสียงพากย์จนมันสังเกตได้อะว่ามันไม่มีเสียงพากย์เนื้อเรื่องมันตรงไปตรงมาเกินไปหน่อยเพราะว่ามันใส่ เอ็น พี ซี แปลกๆมาเยอะและเนื้อเรื่องทาง side quest มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะแต่ว่าไม่มี quest คือหาของส่งหานู่นนี่นั่นส่งและ quest หลักก็คือตัวที่ดำเนินไปตามเนื้อเรื่องหลัก quest รองอันนี้พูดได้เต็มปากเลยว่าก็ไม่ต้องทำก็ได้อะไรประมาณนั้นนะนะนั่นเป็นข้อดีข้อเสียของเกมนี้เท่าที่เราสัมผัสมาได้นะและประเด็นอีกอย่างนึงที่เราอยากจะบอกก็คือเรามีความรู้สึกอย่างหนึ่งเหมือนกันเวลาจากเล่นเกมยาวๆมาแล้วย้ายมาเล่นเกมสั้นแทนเนี่ยเกมสั้นของมันเนี่ยมันมีข้อเสียที่มันเด่นๆอย่างนึงก็คือ accessibility เอ้ยมันเกมสั้นเนี่ยมันมันจะมีความรู้สึกถึงแม้ว่าเราจะพยายามนะนะเราแบบพยายามมี mindset ว่าเกมที่ดีเนี่ยจะต้องมีคอนเทนต์ที่ดีในปริมาณที่พอเหมาะเกมมันสั้นก็ได้ถ้ามันได้ใจความของมันแต่ว่าเราก็มองข้ามความรู้สึกนี้ไปไม่ได้เราก็รู้สึกเหมือนว่าถ้าเราอยู่กับเกมเกมหนึ่งได้นานๆมันจะมันจะคุ้มกว่าอะไรประมาณนั้นนะเนาะเพราะฉะนั้น gameplay เกมนี้ห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงถือว่าสั้นแต่รายละเอียดมันมันแน่นก็ก็ถือว่ามองข้ามไปได้ห้าชั่วโมงและอย่างหนึ่งนะเราซื้อมาตอนลดราคาด้วยห้าชั่วโมงสำหรับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่ะคุ้มก็ได้ <laughs> คุ้มก็ได้แต่ว่าสิ่งที่มันเจอในเกมที่มันสั้นขนาดนี้แล้วอ่ะมันยังมีอีกก็คือขนาดเกมที่มันสั้นแค่นี้นะ dialogue ในการสู้บอส dialogue ในการปีนป่ายอะไรพวกเนี้ยมันยังวนเลยซึ่งแบบเฮ้ยมันน้อยแล้วนะแล้วเสียงพากย์หรือ dialogue ที่เราเจอซ้ำเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเกมที่สั้นขนาดนี้แล้วเพราะงั้นเราก็เลยแบบเออในบางช็อตเนี่ยนะมันไม่ควรมีเรื่องให้เราหงุดหงิดแบบเนี้ยแต่มันก็ดันมีขึ้นมาเราก็เลยว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ในระยะเวลาห้าชั่วโมงถ้าถ้ามองมันมันกลายเป็นการมีด้านดีกับด้านเสียที่ชัดเจนไปหน่อยอะเนาะเออกลายเป็นอย่างนั้นไป ก็เลยแบบเออห้าชั่วโมงแล้วก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกนะแต่ก็เถอะแต่ก็เอาเถอะยังไงก็ตามนะโดยรวมแล้วเกมนี้ก็ยังเป็นเกมที่น่าเล่นโดยเฉพาะถ้าคนซื้อตอนลดราคาเนี่ยเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าซื้อเต็มราคาก็ก็ดูก่อนว่า gameplay มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ซื้อแล้วกันเนาะห้าร้อยเก้าสิบมันก็ไม่ใช่ตังค์ที่มากหรือน้อยสำหรับเกมเกมหนึ่งอะนะมันมีเกมที่ราคาน้อยกว่านี้อีกเยอะแยะแล้วก็มีเกมที่ราคามากกว่านี้อีก สามสี่ เท่าเพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าราคากลางๆค่อนไปทางข้างล่างด้วยซ้ำก็น่าสนใจและอย่างหนึ่งที่เราคุยเรื่องราคาขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้อย่างหนึ่งว่าการที่เกมใช้เวลาจบน้อยเนี่ยมันอาจจะดึงดูดคนอีกประเภทหนึ่งมาก็ได้คือคนที่ไม่ได้มีเวลาเยอะแต่อยากจบเกมจริงๆอ่ะเพราะเราเข้าใจนะมีคนไม่เล่นเกม Open World หรืออะไรพวกเนี้ยเพราะมันใช้เวลามากไปหรือว่าคนที่เล่นเกม โมบ้า เพราะว่ามันจบภายในชั่วโมงเดียวอะไรประมาณนั้นมันมีคนประเภทนั้นอยู่ซึ่งมันก็ไม่ใช่เราไง <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นไปอ่ะเพราะฉะนั้นลองดู gameplay ในช่องซื้อก็ดีนะเพราะว่าเราเนี่ยเราทำคลิปนี้มาเพื่อแนะนำให้คนซื้อนะแต่ถ้าหากว่าไม่ซื้อก็ก็ลองดู gameplay ของเราเป็นคอนเทนต์ก็ได้ยังไงซะการดูคลิปในช่องเราเนี่ยเป็นเป็นการสนับสนุนที่ดีนะฮะเราเราพอเข้าใจได้ทุกครั้งที่เราเล่นเกมอินดี้มักจะไม่ค่อยมีคนดูเพราะว่ามันเป็นเกมที่คนไม่รู้จักแต่ว่าเราก็ยังอยากจะแนะนำเกมดีๆให้เสมอเกมนี้เป็นเกมที่คนรู้จักน้อยแต่ยังไงซะเราก็ว่ามันเป็นเกมที่ดีฮะนั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากจะมาแนะนำเกม Wavetale เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ